สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์การนำเสนอของกลุ่มเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำระดับโลก นั่นก็คือ โตโยต้า มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น ครับ ตลอดการนำเสนอครั้งนี้เราจะพูดถึงทั้งประวัติการก่อตั้ง ปัจจัยแห่งความสำเร็จกลยุทธ์ที่ใช้ในการแข่งขัน รวมไปถึงอุปสรรคที่โตโยต้าเคยเผชิญ และบทเรียนที่เราทุกคนสามารถนำมาปรับใช้ได้ครับ
โตโยต้าก่อตั้งขึ้นในปี ค.ศ. 1937 โดยคุณคิอิชิโร่ โทโยดะ ลูกชายของซาคิชิ โทโยดะ ผู้ประดิษฐ์เครื่องทอผ้าอัตโนมัติที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่น จากธุรกิจสิ่งทอในตอนแรก เขามองเห็นอนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์ จึงตัดสินใจก่อตั้งโตโยต้าขึ้นโดยมีแนวคิดหลักคือ ผลิตรถยนต์ที่มีคุณภาพสูง เชื่อถือได้และราคาจับต้องได้สำหรับคนทั่วไป รถยนต์รุ่นแรกของบริษัทคือโตโยต้า AA ที่เปิดตัวในปี 1936 และได้รับความสนใจอย่างมากทำให้บริษัทเริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็ว จากนั้นโตโยต้าก็เดินหน้าเข้าสู่ตลาดต่างประเทศและกลายเป็นส่วนหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลก
ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ปัจจัยแห่งความสำเร็จของโตโยต้ามีหลายประการ แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือ ระบบการผลิตแบบโตโยต้า หรือเรียกว่า Toyota Production System แนวคิดนี้เน้นการผลิตแบบ Lean Lean Production คือการลดของเสีย ลดต้นทุน แต่ยังคงคุณภาพสูงสุด พร้อมทั้งทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคือ ไคเซน หรือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง พนักงานสามารถเสนอความคิดเห็น เพื่อนำไปพัฒนาระบบการทำงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้โตโยต้าขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทาน ประหยัด และมีคุณภาพที่สูง กลายเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้บริโภคทั่วโลกถึงให้ความไว้วางใจแบรนด์นี้
กลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์การตลาดนวัตกรรม เมื่อพูดถึงโตโยต้ามีการวางแผนที่ชัดเจนในหลายมิติด้านผลิตภัณฑ์ โตโยต้าผลิตรถยนต์ที่หลากหลายครอบคลุมทุกกลุ่มตลาด ตั้งแต่รถยนต์ครอบครัว รถกระบะ รถตู้ ไปจนถึงแบรนด์หรูอย่าง เล็กซัส ด้านการตลาดโตโยต้าปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับแต่ละประเทศ ตัวอย่างเช่นในประเทศไทย รถกระบะไฮลักซ์ วีโก้หรือรีโว่ในได้รับความนิยมสูงมากเพราะตอบโจทย์การใช้งานจริงของผู้บริโภค ด้านนวัตกรรม โตโยต้าเป็นเจ้าแรกที่ประสบความสำเร็จในการผลิตรถยนต์ไฮบริดเชิงพาณิชย์อย่างโตโยต้าเชส และในปัจจุบันบริษัทก็มุ่งหน้าสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น รถยนต์ไฟฟ้า EV และรถยนต์พลังงานไฮโดรเจน
ก็ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับโตโยต้ามีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่กว้างมากเนื่องจากมีผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมทุกความต้องการของผู้ใช้นะครับ กลุ่มแรกคือลูกค้าทั่วไปที่ใช้รถเพื่อครอบครัวและการเดินทางในชีวิตประจำวันครับเช่นโตโยต้าโคโรล่าหรือแคมรี่ซึ่งตอบโจทย์เรื่องความคุ้มค่าความปลอดภัยและการบำรุงรักษาที่ง่ายครับ กลุ่มที่สองคือลูกค้าเชิงพาณิชย์ที่ใช้รถเพื่อธุรกิจเช่นโตโยต้าเอ็กซัส รถกระบะยอดนิยมที่เน้นความทนทานบรรทุกได้ดีและคุ้มค่าต่อการลงทุนครับ ต่อมาคือตลาดพรีเมียมผ่านแบรนด์ เอ็กซัสที่เจาะกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงต้องการ ทั้งความหรูหราและสมรรถนะและนวัตกรรมใหม่ๆในรถยนต์ อีกกลุ่มสำคัญคือลูกค้าสายรักโลกที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมนะครับโตโยต้าจึงพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ไฮบริดและรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนอกจากนี้โตโยต้าก็ยังใช้กลยุทธ์การตลาดที่ยืดหยุ่น เช่น การผ่อนชำระที่หลากหลาย บริการหลังการขายที่ครอบคลุม และเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายที่กว้างขวางนะครับทำให้สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทุกกลุ่มทั้งในเมืองและต่างจังหวัดครับ ด้วยความหลากหลายของผลิตภัณฑ์และการปรับตัวอย่างต่อเนื่องนะครับโตโยต้าจึงสามารถรักษาฐานลูกค้าและขยายตลาดใหม่ได้ทั่วโลกครับ ก็ขอบคุณครับ ก็หัวข้อต่อไปนะครับ เกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคที่เคยเผชิญและวิธีการแก้ไขปัญหาของโตโยต้านะครับ แน่นอนว่าบริษัทใหญ่ระดับโลกอย่างโตโยต้าก็เคยเผชิญกับวิกฤตสำคัญหนึ่งในเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดคือการเรียกรถคืนครั้งใหญ่ ระหว่างปี 2009 ถึง 2010 ครับ รถยนต์กว่า 8 ล้านคันทั่วโลกถูกเรียกคืนเนื่องจากปัญหาคันเร่งและระบบเบรก ซึ่งกระทบต่อความน่าเชื่อถืออย่างรุนแรงครับ โตโยต้าได้แก้ไขด้วยการปรับปรุงมาตรการควบคุมคุณภาพ เพิ่มความเข้มงวดในสายการผลิต และแถลงขอโทษต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมาครับ เนื่องจากวิกฤตด้านคุณภาพแล้วโตโยต้าก็ยังเคยเผชิญปัญหาด้านซัพพลายเชน เช่น เหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิในญี่ปุ่นปี 2011 ครับ ซึ่ง ที่ทำให้โรงงานหลายแห่งหยุดการผลิตชิ้นส่วนขาดแคลนทั่วโลก โตโยต้ารับมือด้วยการกระจายฐานการผลิตไปยังหลายประเทศ ลดการพึ่งพาซัพพลายเออร์รายเดียว และวางระบบสำรองเพื่อลดความเสี่ยงในอนาคต ในปัจจุบันปัญหาที่ใหญ่คือการแข่งขันที่ดุเดือดในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า จากค่ายใหม่อย่างเทสลาและผู้ผลิตจีนที่เติบโตเร็ว โตโยต้าจึงเร่งลงทุนด้านนวัตกรรม EV และเทคโนโลยีไฮโดรเจน รวมถึงพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่เพื่อไม่ให้เสียความเป็นผู้นำในระยะยาวครับ อีกหนึ่งความท้าทายคือการปรับตัวต่อแนวโน้ม ซึ่งสิ่งแวดล้อมและกฎระเบียบที่เข้มงวดหลายประเทศ เริ่มกำจัดและเตรียมยกเลิกการใช้รถที่ใช้น้ำมัน โตโยต้าจึงเร่งสร้างสัดส่วนยอดขายรถพลังงานทางเลือก ทั้งไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด และรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าแม้โตโยต้าจะเคยเผชิญวิกฤตหนักแค่ไหน แต่ด้วยการปรับตัวแก้ไขและลงทุนอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถรักษาความแข็งแกร่งและความเชื่อมั่นจากลูกค้าทั่วโลกได้จนถึงปัจจุบันครับ
บทเรียนที่ได้จากกรณีศึกษา จากเรื่องราวทั้งหมดเราจะเห็นได้ว่าโตโยต้ามอบบทเรียนสำคัญให้กับเราอย่างน้อย 3 ข้อ 1. คุณภาพคือหัวใจ ลูกค้าจะไว้วางใจเราก็ต่อเมื่อสินค้าเชื่อถือได้ 2. การปรับตัวสำคัญเสมอ โลกเปลี่ยนไปเร็ว บริษัทต้องพร้อมที่จะพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ 3. วัฒนธรรมองค์กรคือรากฐานความยั่งยืนและแนวคิดไคเซนทำให้พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาไม่ใช่แค่ผู้บริหาร สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ใช้ได้กับธุรกิจระดับโลกเท่านั้น แต่ยังใช้ได้กับชีวิตประจำวันและการทำงานของพวกเราด้วย สรุปปิดท้ายนะครับ สรุปแล้วโตโยต้าคือกรณีศึกษาของบริษัทที่เริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆ แต่ด้วยวิสัยทัศน์กลยุทธ์ที่ชัดเจน และการรักษาคุณภาพทำให้สามารถก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรม ยานยนต์ระดับโลก คำถามชวนคิดส่งท้ายสำหรับทุกคนคือ ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการจะนำบทเรียนจากโตโยต้าไปปรับใช้อย่างไร และนี่คือการนำเสนอเกี่ยวกับ โตโยต้า มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น ของกลุ่มเราครับ ขอบคุณ